มะเร็งต่อมลูกหมาก ถ้าเรามีวิธีการ ปกป้องด้วยอาหารและการออกกำลังกาย ควรทำยังไงดีคะ มาติดตามกันค่ะ สวัสดีค่ะ ดรวริศราดาวันนะคะ หมอปอก็อยากนำเสนอเรื่องประเด็นของมะเร็งตัวต่อมาก็คือมะเร็งของต่อมลูกหมากนะคะ ซึ่งนะคะก็เป็นมะเร็งหนึ่งที่ ที่มีผลกระทบต่อท่านสุภาพบุรุษเป็นอย่างมากนะคะ แล้วก็ทำให้ท่านสุภาพบุรุษเนี่ย มีปัญหาในการใช้ชีวิตประจำวัน แต่ก็ปกป้องแล้วก็มีวิธีการออกกำลังกายแบบง่ายๆด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอมานำเสนอให้รับทราบไปด้วยกันนะคะ ดูภาพเลยนะคะ จะเห็นว่าต่อมลูกหมากนะคะ ก็คืออยู่ด้านล่างเนี่ยนะคะ ก็จะมีปัญหา นะคะ ก็จะมี ความผิดปกติเกิดขึ้นได้นะคะ แล้วถ้าเกิดมีปัญหามากขึ้นนี่ต่อมลูกหมากนะคะ เห็นนะคะ ถ้ามีปัญหาความผิดปกติมากขึ้นนะคะ ตรงนี้เขาเรียกอัณฑะนะคะ เห็นเห็นทุกอย่างอยู่นะคะกระเพาะปัสสาวะนะคะ ถ้าต่อมลูกหมากมีปัญหาในระยะเริ่มแรกก็คือจะอยู่บริเวณนี้นะคะ ที่ท่อปัสสาวะนะคะ นี่กระเพาะปัสสาวะ แล้วก็ถ้าลุกลามมากขึ้นก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่คือ ลักษณะของมะเร็งต่อมลูกหมากนะคะ ถ้าเวลาตรวจเราอาจจะต้องตรวจผ่านทางช่องทวารหนักนะคะ ก็ให้เห็นภาพไปก่อนนะคะ เดี๋ยวอธิบายอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในเนื้อหาข้างในนะคะ คราวนี้นะคะ ต่อมลูกหมากเนี่ยเป็นอวัยวะที่อยู่ค่อนมาทางด้านล่างนะคะ ระหว่างกระเพาะปัสสาวะกับลำไส้ใหญ่ส่วนปลาย ทำหน้าที่ผลิตน้ำเมือกและน้ำหล่อเลี้ยงตัวอสุจิ จึงถือได้ว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งในระบบสืบพันธุ์ของเพศชาย ต่อมลูกหมากเป็นอวัยวะ สืบพันธุ์ของเพศชายนะคะ ที่อยู่ติดนะคะ ที่อยู่ติดกับ กระเพาะปัสสาวะนะคะ และที่สำคัญมีรูปร่างคล้ายกับลูกเกาลัดขนาดใหญ่นะคะ ก็ จุดนี้นะคะเป็นจุดที่เราจะต้องเรียนรู้เรื่องสรีระด้วยนะคะ สิ่งสำคัญก็คือปัจจัยเสี่ยงของการเกิดมะเร็งต่อมลูกหมากค่ะ ปัจจุบันแพทย์พบว่าอัตราการเกิดมะเร็งต่อมลูกหมากเนี่ยมีเพิ่มมากขึ้น โดยปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดโรคอันที่หนึ่งก็คืออายุ พออายุประมาณ ห้าสิบ ปีขึ้นไปเนี่ยเริ่มจะมีปัญหาเรื่องต่อมลูกหมากแล้วนะคะ แล้วก็พัฒนาไปเป็นมะเร็งได้นะคะ ต่อมาก็คือพันธุกรรมก็คือมีประวัติบิดามารดาหรือพี่น้องที่เคยเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากมาก่อน ก็มีโอกาสเสี่ยงกว่าคนทั่วไปนะคะ ต่อมาก็คือเชื้อชาติค่ะ โดยเฉพาะชาวตะวันตกทั้งในยุโรปและอเมริกานะคะ ในชาวเอเชียเราเนี่ยจะพบน้อยกว่านะคะ ก็เป็นเรื่องที่โอเคอยู่นะคะ ว่าเราก็ต้องระวังตนเองแต่ประมาทไม่ได้นะคะ ส่วนอาหารการรับประทานอาหารที่มีไขมันสูงให้พลังงานสูงจำพวกเนื้อแดงนะคะหรือกลุ่มเนื้อสัตว์ที่มีการใช้สารเร่งเนื้อแดงนะคะ อย่างต่อเนื่องอาจจะเป็นสาเหตุทำให้เกิดมะเร็งต่อมลูกหมากได้ง่ายขึ้น นะคะ อันนี้เราก็ต้องเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ อาการของมะเร็งต่อมลูกหมากนะคะ ในระยะแรกจะไม่แสดงอาการ แต่เมื่อมะเร็งขยายตัวไปกดทับท่อปัสสาวะเหมือนตามภาพนะคะ อาจจะทำให้เกิดอาการแปรปรวนนะคะ ของระบบทางเดินปัสสาวะส่วนล่าง เช่นปัสสาวะบ่อย โดยเฉพาะช่วงกลางคืนมีอาการแสบขัดขณะปัสสาวะ นะคะ แล้วก็ปัสสาวะเนี่ยไม่สุดเหมือนมันจะ ซึมออกมาตลอด ปัสสาวะไม่พุ่งนะคะ และต้องใช้เวลาในการเบ่ง หากปล่อยทิ้งไว้ผู้ป่วยจะปัสสาวะลำบากและบ่อยขึ้นจนถึงขั้นปัสสาวะเป็นเลือดได้นะคะ จุดนี้นะคะก็เหมือนติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะนั่นเองนะคะ หรือกระเพาะปัสสาวะอักเสบ การตรวจและวินิจฉัยต่อมมะเร็งต่อมลูกหมากนะคะ หากมีอาการที่เข้าข่ายของโรคมะเร็งต่อมลูกหมาก แพทย์จะทำการตรวจร่างกายเพิ่มเติมเพื่อยืนยันนะคะ ซึ่งการตรวจก็จะต้องตรวจทางทวารหนักเพื่อคลำหาก้อนมะเร็งนะคะ ก็คือจะสอดนิ้วเข้าทางทวารหนัก เพื่อตรวจคำขนาดของก้อนและรูปร่างความยืดหยุ่นของต่อมลูกหมาก จากนั้นก็จะเจาะเลือดเพื่อหาสารบ่งชี้มะเร็งนะคะ ก็คือ พี เอส เอ นะคะ ซึ่งสารเหล่านี้จะถูกผลิตขึ้นมามากกว่าปกติในผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งต่อมลูกหมากนั่นเองนะคะ ก็จะรู้รู้ได้นะคะ นี่คือตัดการตรวจ ต่อมาก็ตรวจด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าหรือ เอ็ม อาร์ ไอ การตรวจอัลตราซาวด์ต่อมลูกหมากผ่านทางทวารหนัก เป็นการตรวจโดยใช้คลื่นเสียงนะคะ ซึ่งแพทย์จะใช้เครื่องมือสอดเข้าทางทวารหนักไปยังตำแหน่งของต่อมลูกหมาก จากนั้นก็ใช้เข็มขนาดเล็ก ดูดเซลล์ของต่อมลูกหมากมานะคะ สิบสอง ตำแหน่งออกมาตรวจทางพยาธิวิทยานะคะ และที่สำคัญนะคะก็จะมีวิธีการเขาเรียกว่า biopsy นะคะ เป็นเทคโนโลยีการสร้างภาพสามมิติสำหรับการทำอัลตราซาวด์แบบเรียลไทม์ ซึ่งแพทย์จะใช้ จะช่วยให้แพทย์เห็นตำแหน่งของก้อนมะเร็งในต่อมลูกหมากได้ชัดเจนขึ้นนะคะ ก็สามารถกำหนดบริเวณที่จะตัดชิ้นเนื้อออกมาตรวจได้อย่างแม่นยำโดยไม่ต้องสุ่มตรวจนะคะ อันนี้ก็คือเห็นภาพในลักษณะสามมิตินะคะ ต่อมานะคะเราก็จะต้องรู้ว่าระยะของมะเร็งต่อมลูกหมากเนี่ยมีกี่ระยะนะคะ ระยะของมะเร็งเนี่ยกำหนดนะคะ ตาม ตำแหน่งของเซลล์มะเร็งก่อนนะคะ พอแพร่กระจายเยอะและมีการทำงานที่ผิดปกติทำให้อวัยวะมีผลกระทบนะคะ ระยะของมะเร็งจึงมีความสำคัญต่อการรักษา และจะช่วยให้แพทย์หาวิธีการรักษาที่เหมาะสม ส่งผลต่อการหายของโรคด้วยนะคะ ดังนั้นถ้าเจอเร็วเราก็มีโอกาสช่วยแล้วก็รักษาก่อน ก็จะช่วยยืดชีวิตชีวิตให้ยาวนานขึ้น แล้วก็ป้องกันการลุกลามไปสู่ตำแหน่งอื่น หรืออวัยวะส่วนอื่นด้วยนะคะ ก็จะแบ่งมะเร็งออกเป็นสี่ระยะนะคะ มะเร็งต่อมลูกหมาก ระยะเริ่มต้น พบมะเร็งเฉพาะในต่อมลูกหมากเพียงกลีบเดียวนะคะ ยังไม่แพร่กระจายนะคะ ระยะที่สองก้อนมะเร็งใหญ่ขึ้นละนะคะ อาจจะพบทั้งสองกลีบของต่อมลูกหมากนะคะ และยังไม่มีการแพร่กระจาย ระยะที่สามเซลล์มะเร็งมีการแพร่กระจายออกมาที่ด้านนอกของต่อมลูกหมาก และลามเข้าสู่ท่อน้ำเชื้อด้านข้างนะคะ ระยะที่สี่นะคะเซลล์มะเร็งแพร่กระจายไปยังกระดูกแล้วก็ต่อมน้ำเหลืองนี่คือการแพร่กระจายไปยังอวัยวะอื่นๆแล้วนะคะซึ่งเป็นระยะที่รักษาได้ค่อนข้างยากขึ้นนะคะ ดังนั้นนะคะทางเลือกในการรักษามะเร็งต่อมลูกหมากข้อบ่งชี้นะคะจึงสำคัญมากถ้ามีอาการผิดปกตินะคะก็ต้องรีบมาพบแพทย์ด่วนนะคะเพื่อตรวจตามตำแหน่งหาขนาดหาระยะของเซลล์มะเร็งนะคะแต่เราก็ต้องประเมินสภาพจิตใจและร่างกายของผู้ป่วยด้วยหลังที่ จะตรวจนะคะหรือรักษาต่อไปนะคะเพราะว่าต้องผู้ป่วยต้องรู้ข้อมูลทั้งหมด นะคะ คราวนี้มาถึงการผ่าตัดนะคะเป็นวิธีการหนึ่งในการรักษาก็แบ่งออกเป็นสองวิธีนะคะอันดับแรกก็คือผ่าตัดโดยใช้วิธีส่องกล้องนะคะเป็นการผ่าตัดที่พัฒนามาจากการผ่าตัดเปิดหน้าท้องนะคะแต่แพทย์จะส่องกล้องขนาดจิ๋วนะคะที่เรียกว่า laparoscope นะคะเป็นเครื่องมือที่ ต่างจากแผลขนาดใหญ่นะคะแต่อันนี้จะทำแค่แผลขนาดเล็กนะคะจำนวนห้าจุดบริเวณใต้สะดือแล้วทำการผ่าตัดผ่านจอมอนิเตอร์นะคะเหมือนขึ้นจอโทรทัศน์นั่นเองนะคะ ผู้ป่วยก็จะมีอาการเจ็บน้อยนะคะแล้วก็ฟื้นตัวเร็วนะคะเกิดผลข้างเคียงน้อยกว่าแล้วก็แผลก็หายเร็วกว่านะคะ ผลการรักษาดีกว่าการผ่าตัดใหญ่แบบหน้าท้องซึ่งมีผลข้างเคียงค่อนข้างเยอะแล้วเกิดภาวะแทรกซ้อนง่ายนะคะ ต่อมานะคะเป็นวิธีการผ่าตัดนะคะ โดยใช้แขนกลช่วยผ่าตัด อันนี้เป็นเครื่องมือแบบใหม่นะคะก็คือใช้หุ่นยนต์นะคะที่ควบคุมโดยแพทย์ซึ่งไม่เพียงช่วยให้ผู้ป่วยเจ็บตัวน้อยลงยังฟื้นตัวเร็วนะคะเช่นเดียวกับการผ่าตัดแบบวิธีส่องกล้อง และก็ยังมีโอกาสให้ผู้ป่วยสามารถควบคุมการกั้นปัสสาวะนะคะแล้วก็ความสามารถในการแข็งตัวของอวัยวะเพศได้ด้วยนะคะส่วนการใช้รังสีรักษาเนี่ย ทั้งการฝังแร่ต่อมลูกหมากนะคะแล้วก็ฉายรังสีขึ้นอยู่กับว่าผู้ป่วยเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากชนิดมีความเสี่ยงต่ำความเสี่ยงปานกลางหรือความเสี่ยงสูงการให้ยาเคมีบำบัดซึ่งปัจจุบันนะคะให้ผลการรักษาที่ดีขึ้นขณะเดียวกันแพทย์ก็มีวิธีบรรเทานะคะอาการไม่พึงประสงค์ของการใช้ยาเคมีบำบัดนะคะให้ผลข้างเคียงน้อยที่สุดอยู่นะคะส่วนการรักษาด้วยฮอร์โมนเป็นการรักษาเพิ่มเติมหลังจากผ่าตัดเสร็จแล้วนะคะหรือในกรณีที่มะเร็งอยู่ในระยะแพร่กระจายนะคะแพทย์จะทำการลดหรือจำกัดฮอร์โมนเพศชายโดยการใช้ยาต้านฮอร์โมนแล้วก็อาจจะผ่าตัดเอาอัณฑะออกด้วยนะคะอันนี้เป็นวิธีการหนึ่งนะคะที่ใช้ในการรักษาการรักษามะเร็งต่อมลูกหมากระยะแรกผู้ป่วยระยะนี้ก็จะยังไม่มีการกระจายของมะเร็งออกไปนอกต่อมลูกหมากใช่ไหมล่ะคะการทำการรักษาจึงทำได้สองวิธีก็คือการผ่าตัดต่อมลูกหมากออกทั้งหมด นะคะ เป็นการผ่าตัดใหญ่เอาต่อมลูกหมากที่เป็นมะเร็งรวมทั้งต่อมน้ำเหลืองออกทั้งหมด เป็นวิธีการที่สามารถทำให้หายจากโรคได้ ผู้ป่วยที่ผ่าตัดได้สำเร็จจะมีพยากรณ์โรคที่ดีก็มีศักยภาพที่ดีเหมือนเดิมนะคะ มะเร็งในระยะที่หนึ่งจะมีอัตรารอดชีวิตนะคะใน สิบ ปีสูงถึงร้อยละแปดสิบ ผู้ป่วยที่เข้ารับการรักษาหรือเข้ารับการผ่าตัดต้องมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ แล้วก็โดยทั่วไปถ้าไม่นิยมผ่าตัดก็คือในกลุ่มที่อายุมากกว่า เจ็ดสิบ ปี เพราะว่าผลข้างเคียงจะเยอะนะคะ หลังผ่าตัดแล้วก็สูญเสียสมรรถภาพทางเพศ ท่อปัสสาวะตีบ แล้วก็มีปัสสาวะเล็ดเป็นต้นนะคะ เขาก็เลยไม่นิยมผ่าตัดในคนที่สูงวัยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นแนวทางให้ไว้นะคะ การฝังรังสีนะคะ ก็เป็นการรักษาแบบใหม่นะคะ ก็คือฝังแท่งรังสีขนาดเล็กเข้าไปที่ต่อมลูกหมากนะคะ ผ่านผิวหนังบริเวณฝีเย็บเป็นการรักษารูปแบบใหม่ที่มีใช้จำกัดในโรงพยาบาลบางแห่งค่าใช้จ่ายจะสูงอยู่นะคะ แต่มีข้อดีก็คืออาจลดอุบัติการของการสูญเสียสมรรถภาพทางเพศหลังการรักษาได้ ต่อมาก็คือการผ่าตัดโดยใช้กล้องเมื่อกี้ก็อธิบายไปแล้วนะคะ อันนี้ก็คือเป็นกลุ่มที่แพทย์ท่านสรุปไว้นะคะว่าการรักษาของมะเร็งระยะแรกเป็นแบบนี้ ต่อมาเป็นการรักษามะเร็งต่อมลูกหมากในระยะลุกลามนะคะ อันนี้ระยะนี้ไม่สามารถหายขาดได้นะคะ การรักษาจึงมีจุดประสงค์เพื่อยับยั้งการลุกลามนะคะ เพิ่มขึ้นของมะเร็งไม่ให้ลามไปที่อื่น รักษาอาการบรรเทาปวดที่เกิดจากมะเร็งเขาเรียกรักษาตามสภาพนะคะ คงสภาพคุณภาพชีวิตที่ปกติของผู้ป่วยให้มากที่สุด แล้วก็หลังจากรักษาวิธีนี้ก็ยังดีอยู่นะคะ เมื่อเทียบกับการรักษามะเร็งด้วยวิธีอื่นๆนะคะ เพศชายเช่นมะเร็งปอด มะเร็งตับ มะเร็งลำไส้ใหญ่ ถ้ามีการรักษาในระยะลุกลามอ่ะจะมีปัญหามากกว่านี้อีก แต่มะเร็งต่อมลูกหมากเนี่ย พอรักษาแบบนี้แล้วก็โอเคอยู่นะคะ หมายถึงว่ายังใช้ชีวิตประจำวันได้ค่อนข้างดี การรักษามีหลักการก็คือการลดและยับยั้งและทำลายแหล่งผลิตฮอร์โมนเพศชาย ซึ่งเป็นตัวกระตุ้นนะคะที่สำคัญของการเกิดมะเร็งต่อมลูกหมาก ก็มีสองวิธีนะคะที่ทำก็คือหนึ่งผ่าตัดเอาอัณฑะออกเป็นการผ่าตัดเล็กนะคะ ได้ผลดีแล้วก็เร็ว สองก็คือการฉีดยาหรือการกินยาเพื่อยับยั้งฮอร์โมนเพศชาย ยาส่วนใหญ่มีราคาแพงนะคะ แต่ก็ได้ผลดีเท่ากับการผ่าตัดเอาอัณฑะออกทีเดียวเลยนะคะ แต่มีข้อเสียก็คือเราต้องกินหรือฉีดไปตลอดนะคะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ นี่คือ ลักษณะของ มะเร็งต่อมลูกหมากนะคะ ที่เป็นการรักษาแบบลุกลามนะคะ ต่อมานะคะเรามาดูหัวใจสำคัญอาหารสำหรับมะเร็งต่อมลูกหมาก จริงๆแล้วเราป้องกันได้นะคะ มะเร็งต่อมลูกหมากเนี่ยมีงานวิจัยที่ยืนยันว่าซอสมะเขือเทศนะคะ หรือเราจะรับประทานน้ำมะเขือเทศนะคะ ให้ได้ถึงสัปดาห์ละสองครั้งนานถึงสิบสองปี ก็ลดอัตราการเกิดมะเร็งต่อมลูกหมากลงได้ถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ แสดงว่าโอ้โห มะเขือเทศเนี่ยต้องมีอะไรดีนะคะ การกระจายตัวของมะเร็งต่อมลูกหมากจะลดลง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ และพบว่าส่วนในของมะเขือเทศสดนั้นนะคะ ต่อผลหนึ่งเนี่ยจะมีสารไลโคปินนะคะ ที่ไม่สามารถแตกตัวออกมาผ่านทาง คือไม่ผ่านความร้อนนะคะ ก็จะสามารถให้ อ่า เขาเรียกว่าสารไลโคปินเนี่ยค่อนข้างเฟสนะคะ แล้วก็ผลตัวนี้นะคะก็ เริ่มที่จะเห็นผลมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆกำลังเก็บอยู่ในกลุ่มตัวอย่างอยู่นะคะ ส่วนพืชผักผลไม้อื่นๆที่มีสีเหลืองอย่างแครอทมะละกอส้ม ยังไม่มีการยืนยันเท่ามะเขือเทศนะคะ ดังนั้นควรทานมะเขือเทศกันเยอะๆนะคะ เพื่อลดอาการของมะเร็งต่อมลูกหมาก วิตามิน อี ถือเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีหลักฐานการศึกษาค่อนข้างชัดเจนนะคะ ว่าสามารถต้านแล้วก็ลดอัตราการเกิดมะเร็งต่อมลูกหมากได้ถึงร้อยละสี่สิบนะคะข้อมูลนี้เป็นในกลุ่มที่เก็บข้อมูลศึกษายืนยันนะคะ ในกลุ่มเสี่ยงที่จะเกิดมะเร็ง แล้วก็มีการตีพิมพ์ในวารสารตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ก็ยืนยันว่าถ้ารับประทานวิตามิน อี วันละ ห้าสิบ ยูนิตนะคะ ก็จะสามารถปกป้องอัตราการพบมะเร็งต่อมลูกหมากให้น้อยกว่าผู้ที่ไม่ได้รับนะคะ วิตามิน อี เนี่ยถึงร้อยละสี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลดอัตราการลุกลามของมะเร็งได้นะคะ กลุ่มวิตามิน อี ก็พบมากในข้าวโพด มะเขือเทศ ถั่วนะคะ แล้วก็ผักใบเขียวนะคะ ก็สรุปว่าพยายามทานผักผลไม้ให้เยอะขึ้นก็เน้น เน้นนะคะ เน้นคราวนี้ก็มาถึงซีเลเนียมนะคะ เป็นสารอาหารที่พบมากในถั่วในปลาในกระเทียมมีฤทธิ์ยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็ง ทั้งยังเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ดีด้วยนะคะ สามารถลดปัจจัยเสี่ยงของการเกิดมะเร็งต่อมลูกหมากได้ถึง ห้าสิบถึงหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนวิตามินดีนะคะ มีการยืนยันว่าลดปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งต่อมลูกหมากได้นะคะ แล้วก็วิตามินดีส่วนมากเราก็ได้จากการสัมผัสแสงแดดนั่นเองนะคะ ไม่ต้องลงทุนเยอะ ไม่ต้องไปหามานะคะ ส่วนสังกะสีพบมากในเนื้อสัตว์ปูหอยนะคะ มีการศึกษาว่าสังกะสีจะไปสะสมที่ต่อมลูกหมากเป็นจำนวนมากกว่าอวัยวะอื่น และอาจมีผลลุกลามของมะเร็งต่อมลูกหมากได้ ดังเช่นการศึกษานะคะ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด พบว่าผู้ป่วยที่รับสังกะสีมากกว่า หนึ่งร้อย มิลลิกรัมต่อวัน มะเร็งต่อมลูกหมากจะกระจายจะกระจายตัวช้ากว่าผู้ที่ไม่ได้รับสังกะสีเลยถึงหนึ่งเท่าตัวนะคะ ดังนั้นกลุ่มที่ทานเนื้อสัตว์ปูหอยนะคะ อาหารกลุ่ม กลุ่มทะเลก็จะช่วยลดอัตราการกระจายตัว นะคะ ไม่ให้เซลล์มะเร็งแพร่เร็วขึ้น ส่วนการออกกำลังกายต่อมลูกหมากค่ะ จริงๆ อันนี้เป็นเบสิกนะคะ ที่ท่านสุภาพบุรุษทั่วไปทำได้ง่ายๆนะคะ ก็คือการพยายามหลั่งน้ำอสุจิบ่อยๆ ต่อมลูกหมากจะมีการสร้างน้ำเพื่อหล่อเลี้ยงเชื้ออยู่ตลอดเวลา การหลั่งบ่อยจะเป็นการลดอาการบวมของต่อมลูกหมากทำให้ไม่เกิดแรงดันนะคะสุขภาพของต่อมลูกหมากก็จะดีขึ้นการผลิตน้ำหล่อเลี้ยงเพิ่มขึ้นกล้ามเนื้อในต่อมลูกหมากก็จะทำงานดีขึ้นทำให้มีปริมาณน้ำเชื้อเพิ่มขึ้นการฉีดของน้ำเชื้อเนี่ยพอเพิ่มขึ้นปุ๊บก็เหมือนเราได้ออกกำลังกายต่อมลูกหมากนะคะวิธีนี้ก็จะทำให้อัตราการเกิดของเซลล์มะเร็งลดลงนะคะและวิธีนี้ก็ยังทำให้ท่านสุภาพบุรุษนะคะที่มีการแข็งตัวแล้วก็มีการร่วมเพศอย่างสม่ำเสมอเนี่ยเจอง่ายเจอยากกว่าในกลุ่มที่มีการแข็งตัวแล้วก็ ร่วมเพศไม่ได้นะคะแสดงว่าการร่วมเพศหรือการหลั่งของน้ำอสุจิเนี่ยมีผลนะคะลดอัตราการเกิดของเซลล์มะเร็งได้นะคะและที่สำคัญคนที่มีปัญหาเรื่องอวัยวะเพศไม่แข็งตัวนะคะก็ควรจะไปพบแพทย์เพื่อแก้ปัญหาจุดนี้เพราะไม่งั้นนะคะ ถ้ามาเจอใน เขาเรียกว่าใช้เวลา ช้าไปแล้วนะคะเจอทีหลังเนี่ยอาจจะแก้ปัญหาไม่ทันนะคะแล้วก็เจอเซลล์มะเร็งระยะลุกลามไปแล้ว นะคะและที่สำคัญนะคะแพทย์ก็ช่วยฟื้นฟูปัญหาของท่านได้นะคะแก้ปัญหาได้ ต่อมาก็เป็นท่าท่าง่ายๆท่าเดียวเหมือนกันนะคะคือท่าโยคะบริหารต่อมลูกหมากท่านี้ก็คือให้นอนหงายวางแขนข้างตัวนะคะเหมือนภาพเลยนะคะ ชันเข่าขึ้นก่อนนะคะก็คือเหมือนชันเข่าขึ้นทั้งสองข้าง ฝ่าเท้าชิดแนบก้นนะคะ เลื่อนฝ่าเท้าเข้ามาใกล้สะโพกจากนั้นดึงฝ่าเท้าด้านในแตะก้นปล่อยเข่าให้เลื่อนลง นะคะตกลงมาหาพื้นก็คือเป็นท่าแบะขา นะคะไว้ประมาณห้านาทีท่านี้จะช่วยกระตุ้นให้เลือดไปเลี้ยงต่อมลูกหมากได้ดีขึ้นแล้วก็ดึงขึ้นนะคะ แล้วก็เอาลงกดลงอีกนะคะแต่ถ้ากดลงมากยังไม่ได้ก็หาหมอนมาหนุนไว้เหมือนภาพนี้ก่อนก็ได้นะคะก็ทำซ้ำทั้งหมดห้ารอบก็ช่วยกระชับ นะคะแล้วก็บริหาร ข้างในต่อมลูกหมากได้เป็นอย่างดีนะคะ อันนี้ก็เป็นท่าบริหารนะคะกับอาหารที่เผื่อจะลดอัตราการเกิดมะเร็งต่อมลูกหมากได้นะคะก็อยากฝากไว้นะคะว่างานวิจัยเริ่มมีการพัฒนามากขึ้นว่ามะเร็งแต่ละชนิดนะคะถ้าเจอสารบางชนิดในพืชผักผลไม้แล้วลดอัตราการเกิดมะเร็งได้เราก็ควรทานอันนั้นนะคะเพราะว่าบางท่านก็มีภาวะเสี่ยงไม่เหมือนกันนะคะขึ้นอยู่กับทั้งกรรมพันธุ์แล้วก็ปัจจัยอื่นๆ แวดล้อมมาด้วยนะคะดังนั้นการตรวจสุขภาพประจำปีทุกปีนะคะหรือตรวจเมื่อผิดปกติจึงเป็นสิ่งสำคัญอยู่เสมอนะคะเป็นการประเมินหรือวินิจฉัยเบื้องต้นเพื่อปกป้องทุกท่านจากโรคร้ายนะคะก็กล่าวกันมาเยอะพอสมควรมะเร็งยังไม่หมดเลยนะคะ เดี๋ยวก็มีติดตามต่อตอนต่อไปนะคะก็คือมะเร็งต่อมน้ำเหลือง นะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะก็ฝากติดตามหมอปอได้นะคะที่ Facebook ดอกเตอร์วริศราดาวัน YouTube Hug Health and Herb นะคะ ไลน์ แอดสแกน คิว อาร์ Code ตัวนี้ เพื่อสอบถามปัญหาสุขภาพได้ยินดีตอบทุกคำถามที่สงสัย และยินดีอยู่ดูแลทุกท่านเสมอนะคะ ก็อยากให้ทุกท่านโชคดีแล้วก็มีความสุข ถ้าคิดว่าข้อมูลนี้มีประโยชน์นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดในข้อมูลก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะคะ เป็นการรวบรวมข้อมูลมาเพื่อส่งเสริมให้ทุกท่านดูแลสุขภาพให้ดีขึ้น และ ดูแลแบบง่ายๆก็ด้วยอาหารการกินและการออกกำลังกาย การพักผ่อนนอนหลับที่ถูกวิธีนะคะ การดูแลเอาใจใส่นะคะ ให้เกิดระบบการเผาผลาญการขับถ่ายที่ดีนะคะ แล้วก็ดื่มน้ำให้เพียงพอ เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ร่างกายของท่านแข็งแรง และสามารถต่อต้านเชื้อโรคสร้างสร้างเสริมภูมิคุ้มกันของตัวเองได้ ก็ยินดีนะคะที่ ขอเป็นกำลังใจและเป็นส่วนหนึ่งที่จะส่งเสริมความรู้ตรงนี้ตลอดไป ก็ฝากทุกท่านนะคะ ถ้ามีอะไรก็ทักมาได้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ